เตรียมพบกับงานมหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี SiS Technology Showcase 2025 Bangkok นวัตกรรมที่พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจของคุณสู่อนาคต พบกับสุดยอดนวัตกรรมกว่า 100 แบรนด์ระดับโลกและ 70 บูธนวัตกรรมที่จะพาคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของเทคโนโลยี ใน EP 3 นี้เราขอพาคุณไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมด้าน Backup and Security จากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณปลอดภัย CrowdStrike ปกป้ององค์กรของคุณจากภัยคุกคามไซเบอร์ด้วย CrowdStrike Falcon XDR แพลตฟอร์มรักษาความปลอดภัยที่รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว Dell EMC มั่นใจได้ว่าข้อมูลของคุณจะถูกจัดเก็บและปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบด้วย Power Protect DD ที่ลดความซับซ้อนของข้อมูลได้ถึง 65 เท่า Arista ปลดล็อกศักยภาพ Data Center ของคุณด้วย Arista Networks ผู้นำด้าน Software Defined Cloud Networking ที่ให้คุณบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Delinea ควบคุมการเข้าถึงข้อมูลสำคัญขององค์กรอย่างปลอดภัยด้วย Privilege Access Management ป้องกันการใช้สิทธิ์ที่ไม่เหมาะสม พร้อมระบบตรวจสอบแบบ Real Time Radware จัดการกับภัยคุกคามไซเบอร์ขั้นสูงด้วย Radware Cloud DDoS and WAF Protection ที่ใช้ Machine Learning วิเคราะห์และรับมือกับการโจมตีได้แบบอัตโนมัติ Fortinet สร้างระบบป้องกันภัยไซเบอร์ที่แข็งแกร่งด้วย Fortinet Secure SD WAN SASE และ FortiGate NGFW ที่ให้ความปลอดภัยแบบครบวงจรสำหรับองค์กรทุกขนาด Veeam สำรองและกู้คืนข้อมูลบน Microsoft 365 ได้ง่ายขึ้นด้วย Veeam Data Cloud ปกป้องข้อมูลจากการโจมตีทางไซเบอร์ และความผิดพลาดในการจัดการข้อมูล Trend Micro ลดต้นทุนความปลอดภัยไซเบอร์ลงถึง 70% และลดระยะเวลาที่ภัยคุกคามแฝงตัวอยู่ในระบบลงถึง 65%ด้วย Trend Vision One แพลตฟอร์มอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วย AI Synology ปกป้องข้อมูลของคุณด้วย Synology Active Backup Appliance Solution ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อธุรกิจองค์กร ให้คุณจัดการข้อมูลได้ง่าย ปลอดภัย และคุ้มค่า QNAP เพิ่มประสิทธิภาพการสำรองข้อมูลและคลาวด์ส่วนตัวด้วย QNAP NAS Solutions รองรับ Backup Virtualization และ Cloud Storage พร้อมโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงาน Vinchin สำรองข้อมูลระดับองค์กรได้อย่างยืดหยุ่นด้วย Vinchin Backup and Recovery รองรับทั้ง Virtual Machines Physical Servers และ Cloud Storage ให้คุณปกป้องข้อมูลสำคัญได้อย่างมั่นใจ โอกาสเดียวที่คุณจะได้สัมผัสเทคโนโลยีแห่งอนาคต พร้อมแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับโลก พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ แล้วพบกัน